สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง
กลับบ้านนอน บิ๊กตู่แคนดิเดตนายกรวมไทยสร้างชาติทิ้งไพ่หากได้สสน้อยบ๊ายบายกลับบ้านนอนแม้ไม่บอกจำนวนผู้แทนแต่คนทั่วไปโฟกัสที่ขั้นต่ำ 25 ที่นั่งไม่งั้นชวดตั๋วเข้าชิงนายกปิ๋วอัตโนมัติแน่ บิ๊กตู่เองก็ดูเหมือนเตรียมทางหนีทีไล่เอาไว้แล้วระดับตัวตึงเขาไม่ได้เตรียมใจมาเป็นฝ่ายค้านหรอกต้องนั่งนายกเท่านั้น ถ้าไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำหรือผ่านฉลุยได้เข้าชิงแต่เสียงหนุนในสองสภาไม่ถึง376เสียงก็จบเห่ปิดฉากกลับบ้านนอนอีกเหมือนกันไม่โผล่หน้ามาในสภาอีกเพราะไม่ได้ลงสมัครสส วางแผนเอาไว้ให้ล่องหนง่ายๆ ตัดฉับกลับมาที่เดิมพันถ้าได้สสเขตน้อย พี่ตู่คงกลับบ้านนอนเป็นคำอ้อนที่น่าสนใจ และเมื่อพูดกับชาวนครศรีธรรมราชก็ต้องมุ่งหวังผล ยึดผู้แทนจังหวัดนี้ และที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือโฟกัสปักใต้เป็นพิเศษ ภาคที่ว่ากันว่าเรตติ้งบิ๊กตู่ดี ไม่งั้นคงไม่ลงพื้นที่ถี่ยิบ ปักใต้เป็นฐานที่มั่นสำคัญของประชาธิปัตย์ปี 2562 เสียขบวนเก็บได้แค่ 22 ที่นั่งจากทั้งภาค 50 เก้าอี้จากเคยทำได้ถึง 50 ตกแค่ 3 ในปี 2554 เลือกตั้งทั่วไปในเดือนนี้ภาคใต้ที่นั่งขยับเป็น 60 เก้าอี้ ประชาธิปัตย์หมายมั่นปั้นมือเอาไว้ที่ 40 ภูมิใจไทยก็มุ่งเจาะขยายอาณาจักรพลังประชารัฐก็ลุ้นหลายเขตประชาชาติชิว 3 จังหวัดใต้ รวมไทยสร้างชาติพรรคบิ๊กตู่ก็ลุ้นยึดแย่งเก้าอี้วุ่นแต่สสมีแค่ 60 เท่านั้นยุทธศาสตร์พรรคไหนก็ตามมุ่งยึดใต้เป็นฐานหลักอย่าคิดหวังชนะเลือกตั้งเป็นการทั่วไป สมมุติรวมไทยสร้างชาติกวาดยกภาค 60 ที่นั่งเต็ม เพื่อไทยได้ครึ่งอีสาน 133 ที่นั่งหาร 2 ก็ชนะแล้วแต่ก็เข้าใจได้คงพึ่งที่ไหนไม่ได้มากจำเป็นต้องลุยถั่วเอาที่ปักใต้ แต่เอาเหอะรักใครชอบใครเพื่อไทยก้าวไกลภูมิใจไทยประชาธิปัตย์พรรคบิ๊กตู่หรือพรรคอื่นๆขออภัยกล่าวถึงไม่หวั่นไม่ไหว อาทิตย์ 14 นี้ไปใช้สิทธิ์ของท่านอยากให้ใครกลับบ้านนอนหรืออยู่ต่ออำนาจตัดสินอยู่ในมือประชาชนแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์
อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ